เคลียร์ชัดทุกประเด็นจ่ายจริงโอนจริงจากทางกระทรวงการคลังสำหรับวงเงิน สองร้อย บาท ให้กับพี่น้องประชาชนทั่วประเทศฟังเลยค่ะ ใครได้สิทธิ์วงเงิน สองร้อย บาทบ้าง และที่สำคัญกระทรวงการคลังยืนยัน จ่ายทบทวนสิทธิ์สำหรับการยืนยันตัวตนย้อนหลัง และในวันที่ ยี่สิบ มิถุนายนนี้บางท่านรับสูงสุดถึง หกร้อย บาทเลยนะคะ วันนี้เคลียร์ชัดทุกประเด็นการจ่ายเงินให้กับพี่น้องประชาชน สองร้อย บาททั่วประเทศ ติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันในช่อง หากคุณผู้ชมท่านไหนที่เข้ามาร่วมรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจดีๆให้กับทางช่อง แล้วก็แชร์เปิดประสบการณ์ดีๆให้กับพี่น้องประชาชนท่านอื่นได้รับทราบค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศนะคะ วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปอัปเดตข้อมูลข่าวสาร ในส่วนของการจ่ายเงินให้กับพี่น้องประชาชนในกลุ่มผู้พิการ ที่ได้รับสิทธิ์ในส่วนของบัตรคนจน หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ วงเงิน สองร้อย บาทที่จะโอนตรงเข้าบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกได้เลขบัตรประจำตัวประชาชน และโอนตรงเข้าในส่วนของบัญชีผู้พิการที่เคยได้รับสิทธิ์ต่อเดือนในทุกๆเดือน ล่าสุดค่ะมีคุณผู้ชมที่อยู่ในส่วนของกลุ่มผู้พิการ สอบถามข้อมูลจากทางกระทรวงการคลังเยอะมากๆสำหรับการรับสิทธิ์ในส่วนของเงินเพิ่มเบี้ยผู้พิการ สองร้อย บาทต่อเดือน และที่สำคัญคนที่ได้รับสิทธิ์ตามโครงการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หากผู้ที่มีสิทธิ์นะคะ ไม่ได้เปิดบัญชีพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชน กระทรวงการคลังโดยกรมบัญชีกลางจะจ่ายวงเงินตรงนี้ย้อนหลังให้กับพี่น้องประชาชนในกลุ่มนี้ หรือแม้กระทั่งพี่น้องประชาชนในกลุ่มนี้ที่ไม่ได้เปิดบัญชีพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชน จะรับสิทธิ์แบบไหน รับวงเงินอย่างไร วันนี้กระทรวงการคลังโดยกรมบัญชีกลางออกมาตอบข้อมูลข่าวสารเรื่องนี้ชัดเจนมากๆค่ะคุณผู้ชม สำหรับผู้พิการที่ได้รับสิทธิ์บัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ท่านที่ได้รับสิทธิ์สามารถยืนยันตัวตนผ่านทางธนาคารกรุงไทยออมสินธกสได้เลย หลังจากนั้นเมื่อยืนยันตัวตนเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะคะ ทางกรมบัญชีกลางก็จะได้รับข้อมูลในการยืนยันตัวตนของท่านผ่านฐานข้อมูล เมื่อมีการรับสิทธิ์เรียบร้อย ทางกระทรวงการคลังก็จะจ่ายเงินให้ตามระยะเวลาหรือว่าการกำหนดตารางการจ่ายเงินเพิ่มเบี้ยผู้พิการ ในส่วนของช่องทางที่ได้รับการโอนเงินมีทั้งหมด สอง ช่องทางก็คือ หนึ่ง กรมบัญชีกลางจะโอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากธนาคารของผู้ที่ได้รับสิทธิ์ที่ผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชน ช่องทางที่จะมีการโอนเงินให้ก็คือ จะมีการโอนเงินเข้าบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชน หรือว่าบัญชีเงินฝากของผู้ที่ได้รับสิทธิ์นั่นแหละค่ะ ท่านได้ผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก และมีคำถามขึ้นมานะคะว่าสำหรับผู้พิการที่ไม่ได้เปิดบัญชีหรือว่าผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชน กลุ่มนี้จะรับเงินอย่างไรรับเงินแบบไหน กระทรวงการคลังตอบชัดว่าเงินเพิ่มเบี้ยความพิการนะคะ รับในช่องทางที่สองก็คือทางกระทรวงการคลังจะมีการโอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากของผู้ที่ได้รับสิทธิ์หรือว่าเป็นผู้ที่มอบอำนาจนะคะหรือว่าผู้รับมอบอำนาจตามเลขที่บัญชีผ่านทางธนาคารนะคะที่มีการจ่ายเงินในทุกๆเดือนของเบี้ยผู้พิการแปดร้อยบาทซึ่งเป็นบัญชีเดียวกันค่ะนี่แหละค่ะช่องทางที่ทางกระทรวงการคลังจะจ่ายเงินให้กับพี่น้องประชาชนในกลุ่มผู้พิการที่ได้รับสิทธิ์บัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่เคลียร์ชัดทุกประเด็นแล้วนะคะจ่ายจริงโอนจริงแน่นอนในวันที่ ยี่สิบ มิถุนายนนี้และถ้าหากพี่น้องประชาชนในกลุ่มผู้พิการท่านไหนที่ยืนยันตัวตนในช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนถึง ยี่สิบหก พฤษภาคมนี้ก็จะได้รับเงินจ่ายย้อนหลังสูงสุดถึง หกร้อย บาทโอนตรงเข้าบัญชีในวันที่ ยี่สิบ มิถุนายนนี้เคลียร์ชัดทุกประเด็นจากทางกระทรวงการคลังแชร์บอกต่อเปิดประสบการณ์ดีๆให้กับพี่น้องประชาชนท่านอื่นได้รับทราบข้อมูลข่าวสารไปพร้อมๆกันคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ